ก็สวัสดีน้องๆด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ BEDE HD นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ใน map นะครับ Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการสุ่มผลยังไงให้ได้ผลดีๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมา บอกนะครับสูตรนี้ได้ชัวร์แน่นอนนะครับผมจากบอนดีเซลเย็ดเด้อไม่ใช่นะ จากพี่นะครับผม ครับผม โอเคนะครับผมสูตรแรกนะครับ สูตรนี้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะทำเนาะ นะครับผม ต้อง เดินอ้อมเกาะนะครับผมรอบเดียวพอนะคนอื่นนะครับช่องอื่นบอกว่าจะเดินอ้อมเกาะ3รอบ4รอบอย่างเงี้ยไม่เอานะครับของพี่ อ้อมเกาะนะ1รอบนะครับผมโอเคไปเลย เดินอ้อมเกาะ1รอบก่อนละกันนะครับผมมา let's go ไปจิต go โอเคนะครับผม สูตรนี้นะครับได้ชัวร์นะท่านผู้ชมนะสามารถเอาไป ใช้ได้นะโอเคได้1รอบแล้วนะครับผม ขั้นตอนที่2นะครับผมขั้นตอนที่2นะครับเดินอ้อมนะครับ NPC ตัวนี้นะครับ5รอบนะท่านผู้ชม1 2 3 4 5เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำการ ท่องนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคนะครับเราก็ท่องนะโมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เราท่องนะโม3จบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำการสุ่มเลยนะครับผม โอเคนะถ้าได้ผลดีนะครับพี่ก็จะเอาไปหาแจกเด็กใหม่นะคนที่แบบว่าหาแบบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเด็กใหม่อันนี้ประมาณ ค่าหัว 2,000 เองนะครับเดี๋ยวพี่จะไปแจกน้องคนนี้ดีกว่าเพราะน้องคนนี้แบบค่าหัวน้อยมากเลยน่าจะเป็นเด็กใหม่ด้วยนะแล้วก็โอเคไปเดี๋ยวเราสุ่มเลยนะครับผมก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับ มา ผลดีๆต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้อ่ะเฮ้ยต้องเอาแล้ว เฮ้ย นี่ไงทุกคน โคตรดีเลยอ่ะท่านผู้ชมเฮ้ย ได้ผลอะไรอ่ะได้ผลบอมกับผลนกนะผลก็พอสมควรนะก็น่าจะดีสำหรับน้องๆเลยนะครับน่าจะดีแบบสำหรับน้องๆนะถึงไม่ได้ผลถึงมันจะไม่ได้ผลแบบดีมากมายนะครับแต่มันก็น่าจะแบบดีสำหรับน้องๆที่เด็ก เข้ามาเล่นใหม่นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาน้องเขาเลยนะมี2ผลเลยนะ ผลก็ <laughs> ถึงมันไม่ดีสำหรับเรานะบางครั้งมันก็ดีสำหรับน้องๆเพิ่งมาใหม่อะไรประมาณนี้นะเอ้ยนี่ไงเราเจอแล้วใช่ปะ ไอ้น้องคนนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่ไอ้นี่มัน อันนี้ไม่น่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่ในนี้ว่ะน้องบาย
หรือว่าหรือว่าก่อนนี้ หรือว่าก่อนนี้
เกาะไอ้นี่เกาะกลางเหรอ โอเค เกาะนี้เหรอเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าอยู่เกาะนี้หรือเปล่า ไม่อยู่อีกแล้ว ไม่ได้อยู่ในเกาะนี้วะต้องไป
อยู่แถวไหนเนาะ
เกาะนี้เกาะนี้ก็ไม่เจอเกาะปักกี้ฝั่งไหนวะ เออ
ครับ
เออฝั่งตรงข้ามเนาะเกาะนี้ก็ไม่เจอเนาะ เดี๋ยวเราไปหาฝั่งนู้นแล้วกัน น้องบอกว่าอยู่ตรงข้ามใช่ปะ
ลิง
จุกลิงนี่เหรอโอ้โหอ้อมตั้งไกลอยู่เกาะนี้เองฮัลโหล โอเคอ๋อทำการเหมือนละมันเฉย
ลืม
ไหนอยู่เกาะลิงหรือเปล่า
ผมว่าไอ้นี่มันใช้ผลมังกรนะพี่
ไอ้นี่เหรอ เราจะให้เขารีหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้นี่มันทำร้ายเด็กใหม่
ใช่เหรอ นี่เนี่ยโดนไปหนึ่งทีทำได้หรือไม่เหรอ ใช้ผลผลดีเลยใช่ปะ ไหนอะ
ไอ้นี่ใช้ผลมังกรพี่
อ๋อ
นี่
ไอคนเด็กใหม่อยู่ไหนอะ
คน ไม่รู้บินไปไหนแล้ว
เอา
ตายแล้ว
ตายแล้วหายเหรอ เฮ้ย ฮัลโหลไปแล้วเหรอ
เอาหายไป
ไม่นะพี่ว่าจะให้ผลปีศาจอะเออถึงมันจะเป็นผลไม่ดีก็ ถือว่า สำหรับเด็กใหม่ก็ถือว่าโหดอยู่นะเออผลเนี้ย เออ
น่าจะอยู่ นะ
น่าจะอยู่อะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่ใช่ยังไม่ได้ save เหรอ อืม ไม่เห็นวะ ไม่เจออะ น้องเขาหายไปอะ มาเดี๋ยวเราให้ใครก็ได้มา เดี๋ยวเจอเราให้เลย
เอ้ยหนวดขาวจริงด้วยหนวดขาว
โอเคโอเคถึงแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเคครับในที่สุดเราก็เจอน้องเขาแล้วนะ น้องเขาฟาร์มอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าใครฆ่าวะ
อ๋อ สกิดตายเลย สกิดตายเลยสกิดตายเลย
ไอ้น้องเขาได้ save หรือเปล่าวะอยู่ไหนวะ มา ไหนคนไหนวะ
อันนี้ก็นอวะ
ไอ้หนู ไหนวะ เฮ้ยอย่าว่าไม่ได้ save นะโอ้โหอีกแล้วเหรอหาเกือบตายไม่เห็นอีกแล้วเหรอ หาตัวยากจริงๆโอเคไม่เป็นไรเอาให้นี้เลยเออ เอาหรือเปล่าเออไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มนี่น่าจะแบบเพิ่งเล่นนะไอ้หนุ่มเนี้ยไอ้หนุ่มเสื้อดำหนุ่มเสื้อดำมานี่หนุ่มเสื้อดำ หนุ่มเสื้อดำมานี่ เฮ้ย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 อย่าห้ามกับพี่อย่าห้ามกับพี่น้อง นี่เอาไปให้เลย หนึ่งผล นะเอาไปอีกเออเอาไว้ใช้กิน เองน่าจะเป็นเด็กใหม่นะ ใคร
นะครับ
ได้ผลหมี นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็สูตร
อ๋อ เพื่อตีเพื่อ ตีเพื่อปอนอย่าตี
เมื่อกี้ นะครับผม มา
อยู่ไปตาย
เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมนะเราจะสุ่มอีกรอบเนาะโอเค
เวนนี่
มา
พูดเหรอ
เฮ้ยเด็กใหม่เด็กใหม่ไอ้หนุ่มเนี้ยเด็กใหม่เลย
ไอเด็กใหม่เด็กใหม่ไม่
โอเคโอเคโอเค
ชอบ ก็ผมบอกนี่แหละไอ้คนเนี้ยที่เจอกับที่อยู่กับผมนี่แหละ
โอเคโอเค
ผมซาเวล68
มา วิ่งเอ็นรอบ ABC ตัวหนึ่งรอบหนึ่งนะปึ๊บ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 โอเคเดี๋ยวพี่จะทำการสุ่มเลยนะ จะได้หรือเปล่าปึ๊บ ฮึบ เอาไปฮึบ เฮ้ยได้ผลหมีเอ้ยได้ผลตีนหมีโอ้ยเห็นไหมสูตรนี้คือได้จริง เอาวะเอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่าเอาพอดีเลยมีเด็กใหม่เข้ามานะสูตรนี้แบบได้จริงอ่ะทุกคน ได้จริงทุกคนสูตรนี้ได้จริงได้ผลจริงนะครับผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน โอเคสูตรนี้ได้ผลจริงอ่ะ
แม่ง
นะโอเคเราได้สุ่มได้ตีนหมี่รอบก่อนได้ผลบอมนะก็ถือว่าพลาด รอบนี้นะฮะได้ผลหมี่เห็นไหม เห็นไหมสูตรนี้คือได้จริงอ่ะนะครับแต่ไม่ได้ท่องนโมสามจบนะ <laughs> รอบนี้ไม่ได้ท่องนโมสามจบนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเอาให้แล้วกันนะไอ้หนุ่มเอาไป จะเอาหรือเปล่าไอ้หนุ่มเอาไปหรือเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่ามานี่มานี่มานี่เองน่าจะอยากได้นะเฮ้ยอย่าฆ่าน้องอย่าฆ่าเขาอย่าฆ่าเขา
อุ้ย
มาเอามาเอามาเอา มาเอามาเอาเดี๋ยวเอาให้เข้าไปเลย นะครับผมไปเก็บ
กิน กินสิเอาไม่เก็บเอาเก็บสิ
มาเก็บดิ เก็บหรือไม่เก็บ เอาให้เขาเอาให้เขาเนาะ นั่นแหละเรียบร้อยนะทำการให้เขาแล้วงงไม่ต้องงงไอ้หนุ่มกินเลย กินเลยแล้วเองจะฟาร์มยาก <laughs> กินเลย กินไป โอเคนะครับผมก็ นะครับผมสูตรนี้นะครับใครที่อยากได้ผลดีๆก็เอาลองไปใช้ดูได้นะครับผมก็ถือว่ามีแต่ของแร่ๆหรือได้ส
พี่เขากินผลหมีแล้ว
ุ่มของดีๆเลยทั้งนั้นเลยนะครับผมก็
กินผลหมีแล้ว
ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมใครอยากให้พี่ทำคลิปแนวนี้หรือแจกผลปีศาจของเด็กให้เด็กใหม่เงี้ยก็ช่วยคอมเมนต์ก็หน่อยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำอีกครั้งนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมจนจบนะครับผมสวัสดีครับ